ไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งครับและเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วยอย่าลืมโทรมานะครับล่าสุดครูสาวโชว์กินค้างคาวในคลิปวิดีโอนะครับได้ออกมาขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังและยอมรับว่าเธอเนี่ยคิดน้อยเกินไปครับทำอะไรแบบขาดสติและเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วฮะจากกรณีที่ครูสาวท่านหนึ่งนะครับเป็นเจ้าของเพจชื่อดังนะครับได้ทำคอนเทนต์กินค้างคาวจนกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมโลกออนไลน์อย่างหนักนะครับล่าสุดเนี่ยครูสาวท่านนี้ถูกตำรวจนะครับดำเนินคดีในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าฐานครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองครับและล่าสุดวันนี้ สิบ พฤศจิกายนนะครับครูสาวดังกล่าวออกมาถ่ายคลิปนะครับขอโทษผ่านทางเพจ Facebook ของเธอพร้อมระบุว่าฉันขอโทษนะเธอที่ฉันคิดน้อยเกินไปและทำอะไรแบบขาดสติฉันขอโทษที่ทำให้เธอผิดหวังและเสียความรู้สึกในตัวฉันสิ่งที่ฉันทำลงไปมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำและฉันก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉันจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกขอโทษมากๆค่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณครูสาวเนี่ยได้ออกมาโพสต์คลิปดังกล่าวนะครับแล้วก็ระบุว่าต้องขอโทษทุกๆหน่วยงานขอโทษสังคมขอโทษคุณหมอและขอโทษแฟนคลับทุกคนและครอบครัวขอโทษกับความขาดสติตัวเองและคิดน้อยขอโทษมากๆที่ทำแบบนั้นต่อไปจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วและจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะฮะก็ตาตังก็ดูคลิปแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าค้างคาวเนี่ยก็น้องก็เป็นสัตว์พูดตรงๆนะว่ามีเชื้อโรคเยอะแยะมากมายแล้วที่ผ่านมาที่เคยเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยจากประเทศจีนนะครับก็มีการสันนิษฐานว่าเกิดจากการกินค้างคาวหรือเปล่าแบบนี้ด้วยความที่ตอนนี้โควิดมันกำลังซาเนาะคนก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าหากว่าคุณครูเนี่ยกินแบบนี้อีกเนี่ยนะมันจะเกิดโรคอะไรอีกหรือเปล่านะครับก็ทำให้หลายคนกังวลอันนี้ก็ฝากถึงคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เล่น TikTok แล้วก็อยากจะหาคอนเทนต์อะไรที่มันแปลกๆเนี่ยอาจจะต้องชั่งว่าระหว่างสร้างสรรค์กับระหว่างทัวร์ลงเนี่ยอันไหนมันมากกว่ากันนะครับต้องต้องคิดหลายครั้งก่อนที่จะโพสต์ออกไปหรือว่าก่อนที่จะทำคลิปคอนเทนต์แล้วกันด้วยความเป็นห่วงจากช่องสตางค์มีเดียนะครับและนี่ก็คือข่าวดังจากช่องสตางค์มีเดียหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจาก YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยสตางค์จะส่งข่าวให้คุณกับสตางค์ข่าวดังครับไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งครับและเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วยอย่าลืมโทรมานะครับ